พอดีมาเยี่ยมอาก็เลยแวะเก็บยอดขี้เหล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเก็บยอดขี้เหล็กต่างถิ่นพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศเฮาครับ
นี่สิใส่ แล้วก็ใส่หอย เป็นหอยขมอะ ที่ต้อยก้น หรือสิเป็นหนังนะครับ เป็นหนังวัวหนังควายต่างๆ ครับ ใส่แล้วคนก็ใส่แคบหมูนะครับ สดและเป็นสมุนไพรนะครับ แต่กินหลายก็ดี อาจจะเป็นหัวหน้าไพรจังซี่นะครับ นะครับเนาะ
โอเคครับ
ครับผมครับ
นี่คือผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กครับ
ตอนนี้ผักขี้เหล็กกำลังเริ่ม
ไปน้ำนั่งแมงแล้ว ไม่ใช่แมงนะ
เริ่มป่งครับผม ทีมงานเฮากำลังเก็บผักขี้เหล็กเพื่อสิไปแกงนะครับ คุณงามคุณภาพครับ ตอนนี้เริ่มป่งแล้วครับ ขี้เหล็กเราเริ่มป่งแล้วครับ โอ้ ไอ้ถุงใหญ่เนี่ยเนาะ ขี้เหล็กเนาะ
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เป็นต้นขี้เหล็กนี่เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาต้นไม้ทั้งหลายนะ เพราะว่าคำว่าขี้เหล็กนี่แข็งแรงที่สุด คือความแข็งแรงของต้นขี้เหล็กครับ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดเลยครับ